สวัสดีวันนี้พบกับหน่วยที่ 4.4 การต่อวงจรควบคุมวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรง วัตถุประสงค์ สามารถต่อวงจรควบคุมวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรงได้ วันนี้เรามาดูวงจรกันนะครับ เริ่มต้นครับ วงจร control circuit เริ่มต้นก็คือ วงจร control ชุดแรกนะครับ line 1 line 1จ่ายให้หัวของ F2 line 1จ่ายให้หัวของ F2 ก็คือฟิวส์ตัวนี้นะครับ ต่อไปท้ายของฟิวส์ F2 ตัวนี้นะครับ จ่ายให้ขา 95 ของ Overload จ่ายให้ขา 95 ของ Overload ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ต่อไป ขา 96 ของ Overload คือขานี้ ไปต่อให้หัว S1 NC 96 ของ Overload ไปให้จ่ายให้หัวของ S1 ซึ่งเป็น NC นี่นะครับ S1 NC คือสวิตช์ stop สีแดงนะครับ ท้ายของสวิตช์ S1 NC คือตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไปต่อให้กับหัวสวิตช์ S2 NO ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปต่อให้หัว S2 NO ต่อไปท้ายของ S2 NO คือตรงนี้นะครับ NO ไปจ่ายให้กับ A1 ของ K1 ไปจ่ายให้กับ A1 ของ K1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน นิวตันค่อยว่ากัน ต่อไปครับครูขอเปลี่ยนสีนะครับ เพื่อจะได้ไม่งง ขอเปลี่ยนเป็นสี เขียวแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ให้งงครับใช้สีตัดกันจริงๆเราต้องใช้สีน้ำตาลนะครับแต่ครูขอเปลี่ยนสีเพราะว่าจะได้ไม่งงนะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญครับ เราเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ท้ายของ S1NC คือจุดนี้นะครับเห็นไหมครับ ท้ายของ S1NC ท้ายของ S1 ตัวนี้เป็น S1 ใช่ไหมครับ NC คือตัวนี้ครับ เราก็ไปจ้ำตัวนี้ครับ จ้ำมาก่อน อยู่ตรงนี้รอนะครับ ท้ายของ S1NC ไปเจอกับ หัวของ K1NO ซึ่ง K1 นักเรียนมาดูนะครับ K1NO จะมีก็คือ NO ก็คือนี่เห็นไหมครับ นี่ NO ครับนี่นะครับ แล้วก็ NO ตรงนี้นี่ท้ายนะครับ นี่หัวคือตัวนี้ครับนี่ ท้ายคือตัวนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ใช้ได้นะครับ หัวคือตัวนี้ครับ NO เห็นไหมครับนี่ แล้วก็ NO ตัวนี้ครับท้ายคือตัวนี้ครับ เราเลือกใช้ได้ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวครูขอเลือกสักฝั่งหนึ่งนะครับต่อไปครับ เอาละครับเมื่อกี้มากลับมาต่อครับ ท้ายของ S1 NC นะครับคือตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่ครูจำไว้เมื่อกี้เห็นไหมท้าย S1 NC ไปเข้า หัวของ K1NO หัวของ K1NO เห็นไหมครับนี่หัว K1NO เห็นไหมครับ NO ก็คือคู่นอกเห็นไหมครับนี่ ต่อไปครับ ท้ายของ K1NO ท้ายของ K1NO คือตัวนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ก็คือนี่หัวน็อตตัวนี้นี่ terminal ตัวนี้นะครับ NO คู่นอกเห็นไหมครับท้าย K1NO ไปเข้าอะไรครับนักเรียน นี่ ถ้าครูดูง่ายๆไปเข้า A1 ดีกว่า A1 ของ K1 นะครับ ท้ายของ K1NO นี่เห็นไหมครับไปเข้า A1 ก็คือจุดเดิมครับจุดเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ จุดเดิมก็คือ A1 เห็นไหมครับ มีอะไรครับนักเรียน ต่อไปครับครูขอเปลี่ยนสีแล้วกัน เปลี่ยนสีแดงบ้างนะครับ ตรงนี้ครับ เห็นเป็นไงครับ A1 นี่ ใช้ A1 มันเดิมก็ได้นะครับ A1 ไปเข้าอะไรครับ A1 ไปเข้า หลอด H1 นะครับ A1 ก็คือเมื่อกี้นะครับนี่ จุดนี้นะครับ หรือเรามาจำตรงนี้ก็ได้ครูขอจำตรงนี้กันไม่ได้งงครับ A1 ครับ มาแล้วครับ นี่ A1 ไปไหนครับนักเรียน A1 นี่ ไปเข้า หัวของ H1 คือหลอด H1 คือสีเขียวนี่เห็นไหมครับ H1 หัวก็คือ X1 นี่ครับนี่ เรียบร้อยครับ ต่อไปครับ ต่อไปจำอะไรครับนักเรียนครับ จำสาย 95 ให้ 97 ครับนี่ 95 ให้ 97 ครูก็จำสาย 95 ตัวนี้นะครับเมื่อกี้นี่ จำให้ 9 เลยครับ 97 ครับ นี่ จำสาย 95 ให้ 97 ส่วน 98 นะครับ 98 ไปจ่ายให้เลยครับ หัว H2 ครับ 98 98 คือตรงนี้ครับนี่นะครับ เปลี่ยนสีแล้วกันนะครับนี่ 98 นะครับนี่ครับ ปึ๊บมา 98 ไปให้จ่ายให้อะไรครับตรงนี้ครับกลับมาอีกที่ หัว H2 ครับ หัว H2 คือ X1 ของเนี่ยครับหัว H2 ครับนี่ นะครับ H2 นะครับ ที่ครูเหลือไว้ก็คือ neutral ใช่ไหมครับทีนี้ neutral ไม่ยากครับเราจำอะไรบ้างครับนักเรียนครับ neutral ครูใช้สีฟ้านะครับ neutral ไปไหนบ้างครับนักเรียน neutral จำให้ A2 เห็นไหมครับ neutral นี่ครับ ครูก็จำให้ A2 ครับ ปื๊ดมาเลยครับ A2 นี่ครับนี่เห็นไหมครับ A2 ก็กลับนิดหนึ่งนะครับ neutral เมื่อกี้เป็นบังครับใบบัง neutral นี่ จำให้ A เลยครับ A2 ครับนี่ A2 เห็นไหมครับ A2 ส่วน neutral ไปจำให้อะไรอีกครับ H1 และ H2 ครับ neutral ครับ ไปครับไปจำให้ H1 และ H2 ที่เป็นนี่ครับ neutral ครับ ก็คือ x1 กับ x2 x2 ทั้งสองอันนี้ครับ x2 เข้า x2 ของหลอดนี้ และเราประหยัดสายไฟครับเราก็จำสั้นๆเลยครับ neutral มาที่ x2 ของตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ครบวงจรแสดงว่า neutral จำแค่กี่ที่ครับ1 2 3 3ที่เองครับ neutral จะจำง่ายครับ จำที่ A2 จำที่ x2 ของหลอดนี้แล้วก็จำ x2 ของหลอดนี้นะครับ เป็นอันการต่อวงจรเสร็จสมบูรณ์วงจรควบคุมนะครับหรือวงจร control circuit ของเรานะครับ สวัสดีครับของวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรง